สวัสดีครับ ข้างล่างนะครับ3ตัวมีตัว อันนี้เข้าแล้วนะฮะเข้าแล้ว3ตัวมีตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวก็ออก38ก็เข้า3นะเข้า3นะครับเข้า3ของผมจะมี3ตัว3ตัวจะมาตัวหรือ2ตัวนะ งวด เมื่อ วานออก ได้ทำได้3 4 5เนี่ย3 4 5นะ ข้างล่างนะฮะ อันนี้เป็นชุดข้างล่าง ก็จะออก38ก็ได้3นี่นะได้3เดี๋ยวงวดต่อไปจะ มีอะไรก็เดี๋ยวกดรอไว้นะครับกดรอไว้ กดรอไว้นะครับกดรอไว้ก่อน กดรอไว้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ผมจะมีให้ทุกงวดนะ ของผมนี่ข้างล่างนะ3ตัวมีตัว ล่างนี่จะ3ตัวมีตัวนี่ชัดเจนหน่อย ผมนี่อหวยรุ่นล่างนะอหวยรุ่นล่างนี่อหวยรุ่นล่างเนี่ยล่างจะมี3ตัวจะมีตัวนี้ข้างล่าง ล่างนะ เฉพาะล่างนะครับ3ตัวมีตัวอหวยรุ่นล่าง นี่เข้ามาตั้งนี่นี่ ตั้งแต่1อะไรกันยานี่1กันยาทำได้901นี่2ตัวก็จะออก94นี่นะ94นี่ ออก94ก็ได้9นี่นะ901ออก94ก็ได้9นี่นะ อันนี้เป็นหลัก10หลัก10นะ เข้า9หลัก10ติดตามไว้นะครับติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ให้ ท่านอื่นเขา ทราบบ้างนะครับ แบ่งปันกัน16กันยานี่ก็ทำได้3 4 5ข้างล่างนะ ออก3 7 3หลัก10มานี่ไง3ได้3ครับ3หลัก10ก็ได้3ตัวหนึ่ง3ตัวจะมีตัวหนึ่ง3ตัวจะมีตัวหนึ่ง แล้วก็ ไหน ออก37ออก37แล้วมา1ตุลานี่4 5 6ทำได้4 5 6นะ2ตัวล่างก็จะออก5 9 5หลัก10นะนี่5ไปอยู่หลัก10นะ5อยู่หลัก10เนี่ย5อยู่หลัก10นะครับ4 5 6มีตัวหนึ่ง อันนี้ก็ นี่ก่อนครับคำเตือนก่อนนะ เตือนก่อนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อ อันนี้ผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิญญาณในการรับชมนะครับ เป็นนายนี่ให้ผมให้เป็นแนวทางนะให้เป็นแนวทางไว้นะ หมายความว่าข้างล่างนี่จะขาดไอ้สามตัวนี่ไม่ได้นะ เนี่ยข้างล่างอ่ะ จะขาดสามตัวนี่ไม่ได้ ถ้าขาดสามตัวเนี่ยจะไม่ถูกนะครับ หนวดหมวนกันเนี่ย3 4 5นี่ ถ้าขาดไอ้สามตัวนี่ไม่ถูกหวยนะนี่ออก38นี่ งวด1 พฤศจิกานี่ก็1 2 3เนี่ยจะขาดไอ้สามตัวไม่ได้นะ ขาดไอ้สามตัวนี่จะไม่ถูกข้างล่างนะนี่ออก32นี่ไง ออก32อันนี้เข้า2ตัวนะ เข้า2ตัวพิมพ์รอไว้นะครับพิมพ์รอไว้ พิมพ์รอไว้ พิมพ์รอไว้นะครับ ชอบก็กดไลค์กันนะกดไลค์ให้กำลังใจกัน เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ส่วน1 ธันวานี่จะมีอะไรนะครับนี่ตัวเลขเนี่ยนะตัวเลขของผมนี่ออกมาแล้วนะเลขนี้นะ ถ้าใครรู้ไอ้ สูตรตัวนี้ก็รู้นะนี่คือเลขอะไรนะครับ สูตรโบราณโบราณเลยนะเนี่ย ถ้าใครทราบก็ เลขดีนะ ครับเลขเป็นเลขตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขนะอย่างว่า1 ธันวาเดี๋ยวมันจะลงให้นะจะลงให้ เนี่ยลงไว้แล้วเนี่ยผมลงไว้แล้วเนี่ยลงไว้แล้ว เนี่ย3ตัวมีตัว นะครับกดพิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 6งวดงวดที่6ผ่านไปแล้วนะ งวดที่6ได้ผ่านไปแล้วได้3ออก38ก็คือ3หลัก10 3เข้าหลัก10นะนี่3เข้าหลัก10นี่3เข้าหลัก10นี่ไอ้ที่ผ่านมานี่ไง3ตัวมีตัวก็เป็นหลัก10นี่9หลัก10นะ3ออก37ก็3หลัก10นะ3ตัวนี่4 5 6ก็5ได้5ก็เป็น5หลัก10นะครับ5หลัก10นี่ อันนี้0ออก0 0ก็0หลัก10มา0หลัก10มี0หลัก10มี อันนี้ก็ 1 2 3งวด1พฤศจิกายนนี่1 2 3นี่ได้อะไร3กับ2เข้า3 2 3ก็เป็นหลักสิบนะครับ3หลักสิบนี่ งวดเมื่อวานนี่3 4 5มีตัวหนึ่ง เฉพาะข้างล่างนะนี่ออก3 8 3อยู่หลักไหน3หลักสิบนะนี่3นี่หลักสิบนี่ชัดๆนะ3หลักสิบเนี่ย3หลักสิบนะส่วนมากเนี่ยจะเข้าหลักสิบนะเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีนะส่วนมากจะเข้าหลักสิบนะ นี่1 2 3 4 5งวด6งวดแล้วเข้าหลักสิบนะ3ตัวมีตัวจะเข้าหลักสิบมันก็ เอาจับไปเรียนให้ดีเรียงให้ดีนะซื้อลอตเตอรี่นะครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยนะ เนี่ยต่อไป1 ธันวานี่เดี๋ยวจะลงให้นะนี่พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะนี่ ส่วนมากจะมีหลักสิบนะจะเข้าหลักสิบนะ หลักสิบจะเข้าหลักสิบ3ตัวมีตัว3ตัวมีตัวอย่างส่วนมากจะเข้าหลักสิบนะ ทีนี้เข้าหลักสิบ3 4 5นี่ก็เข้าหลักสิบ ครับหลักสิบนะครับ หลักสิบเน้นๆเลยนะ งวด1 ธันวานี่ หลักสิบจะมีอยู่ในนี้นะนี่ยังมีอยู่ในนี้3ตัวนี่ พิมพ์รอไว้เดี๋ยวผมจะลงให้พิมพ์รอไว้นะ พิมพ์รอไว้เดี๋ยวจะลงให้นะครับ นี่ ที่ผ่านๆมาก็เข้าดีนะเข้าดีนะอันนี้เข้าดีเอาไปเป็นแนวทางกันแบ่งปันกันไป แบ่งปันกัน เนี่ยเอาแต่ข้างล่างเฉพาะข้างล่าง ง่ายๆเอาข้างล่างเนี่ย ข้างบนอย่าถูกยากเอา สูตรข้างล่างเนี่ย ตอบเนี่ยงวด1 ธันวานะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับส่วนมากจะอยู่หลักสิบนะส่วนมากจะเป็นหลักสิบนะนี่3ก็อยู่หลักสิบ นี่ก็3หลักสิบนี่ก็0หลักสิบ5หลักสิบ3หลักสิบนี่อีก9หลักสิบนะครับ พิมพ์รอไว้เดี๋ยวผมจะลงให้นะนี่ พิมพ์รอไว้ กดไลค์กันไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับท่านที่มาอยู่ดูใหม่ๆก็ติดตามไว้ เดี๋ยวจะลงให้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อ้าวไม่ชัด ไม่ตรง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้จะเป็นเลขอะไรก็นี่นะ พิมพ์รอไว้เดี๋ยวผมจะลงให้นี่ ผมจะลงให้นะครับนี่ ส่วนมากจะเป็นหลักสิบนะนี่หลักสิบนะครับ แค่นี้นะครับ พิมพ์รอไว้ สวัสดีครับ